ฉายแสงขึ้นบนเวทีบนโพเดียมครับ
ท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัดที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านครับ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา กับผมนายชนะวิทย์ฉายแสงเลขานุการนายกองค์การเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับการนำเสนอที่สร้างสรรค์ และยิ่งใหญ่ตระการตาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ และทั่วโลกให้มาเยือนจังหวัดฉะเชิงเทราความประทับใจและประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับทุกท่าน กระผมในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา จะถือโอกาสนี้กล่าวขอบคุณท่านดร.วิภารัตน์
แล้วทางวช.สนับสนุนมาหลาย พื้นที่นะคะในภูมิภาคภาคเหนือออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคกลางแล้วก็มาที่ภาคตะวันออก แต่ละภาคก็4จังหวัดนะคะในภาคตะวันออกจังหวัดฉะเชิงเทราของเราก็เป็นจังหวัดที่4
โอ้โห เห็นยังครับ บันทึกภาพได้เลยครับ นี่ครับ จุดพลุ ครับดูฟังเสียงครับฟังเสียงเร้าใจแค่ไหน ภาพแรก ตื่นเต้นและเร้าใจ อยากได้ยินเสียงปรบมือจังเลยวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรประชานาถเป็นวันเกิดท่านด้วยครับ สุขสันต์วันเกิดด้วยครับ ท่านเกิดวันที่2 พฤษภาคมนะครับท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรประชานาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราธรรมยุทธ์เจ้าวัดวัดสมานรัตนาราม ปรบมือครับปรบมือได้ครับภาพนี้คือพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่โด่งดัง และโด่งดังในโซเชียลมานานครับวชิรประชานาถ ปรบมือได้นะครับ และขอกราบพระพรหมสี่หน้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับพระพรหมสี่หน้า อยู่ติดกับอาคารปฏิบัติธรรม100 ล้านของวัดสมานรัตนารามยิ่งใหญ่จริงๆครับ ภาพต่อไปครับปรบมือได้นะครับปรบมือได้บุญครับปรบมือได้บุญ องค์พระแม่โพธิสัตว์กวนอิม ปางประทานพร ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเช่นกันครับที่วัดสมานมีแต่ของใหญ่ครับยิ่งใหญ่ อลังการครับ และภาพต่อไป ปรบมือได้นะครับ
ท่านได้ทำผลงานดีให้พัฒนาประเทศชาติตามแนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่เป็นห่วงเป็นใยพระสงฆ์นิกรนะอยากให้มีอาชีพที่มั่นคงเท่าทันทันเทคโนโลยี
ในฐานะตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด Chachoengsao นะครับก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด Chachoengsao ก็ขอขอบคุณสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับที่เอากิจกรรมดีๆมาสู่จังหวัดของเรานะครับเพราะว่าโดรนแปรอักษรเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นที่สนใจในทุกจังหวัด นะครับผมเห็นว่างานใหญ่ๆในทุกจังหวัดก็จะมีโดรนแปรอักษรที่สวยงามนะครับมาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆด้วยสร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวได้เห็นสิ่งที่สวยงามนะครับและเทคโนโลยีด้วยนะครับที่ ประเทศไทยเราก็ไม่แพ้ประเทศใดอันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็ต้องกราบขอขอบพระคุณสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับที่ส่งเสริมและต่อไปก็พัฒนามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมคิดว่าการวิจัยหรือการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีของประเทศไทยไม่น้อยชาติใดและก็สามารถพัฒนาแซงชาติอื่นได้ด้วยก็ยินดีและสนับสนุนในโครงการต่างๆต่อไปนะครับ